กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ผมอยู่ในเกม Minecraft มอดผีของเรา อี พี ที่สิบเจ็ด แล้วนะครับ ก็ อี พี นี้ผมว่าเราจะเริ่มไปหา ดี เอ็น แล้วป่ะ เออ เราจะเริ่มไปหา ดี เอ็น แล้วนะครับผม เราจะพร้อม พร้อม พร้อมที่จะตีมังกรนะ แต่ว่ายังไม่ตี ยังไม่ตีในเร็วๆนี้หรอก ไปหาไว้ก่อนเว้ย แล้วก็ mark จุด mark จุดเสร็จปุ๊บ เราก็จะทำการไปเจียดมันกัน เมื่อเรามีของดีนะ แต่ก่อนอื่นขอ craft ดาบก่อนเลย craft ดาบก่อนเลย เหมือนอาการไอมันแกล้งผมมาตอนเนี้ย เออ ผมนั่งอยู่เฉยๆ เออ ไม่เป็นไรเลยอ่ะ แต่พอเนี่ย พออัดเกมปุ๊บ มันจะไอแหละ อืม คนตีนมา คนตีนเนาะ อืม แม่งเป็นห่าอะไรก็ไม่รู้ มาให้อาหารน้องวัวทั้งหลายกันเถอะ มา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  กินข้าว กินข้าว กินข้าวกันนะ กินข้าวกันเจ้าวัว บ๊ายบาย แค่นี้แหละ มา เอ่อ ข้างไฟเรามีเท่าไหร่ ข้างไฟเราอยู่ไหนก่อน โอ้ สิบเอ็ดอัน เยอะอยู่ ให้มา ยี่สิบสอง ครับผม Ender Pearl นะ โอ้ย โอ้ย เยอะแยะ Ender Pearl อ่ะ นี่มา สิบหก อันฮะ โอ้ เหลือ เหลือใช้ <laughs> เหลือใช้มากฮะ นี่ ยี่สิบสอง อัน เรียบร้อยครับ ขอสักก๊อกนึงก่อนเลย <coughs> นี่ไง ขอก๊อกนึงเลย อืม คราฟกระสุนทิ้งไว้ดีกว่า กระสุน อืม เฮ้ย บล็อกเหล็กเราอยู่นี่เหรอ คราฟให้หมดเลย คราฟเก็บ เก็บไว้ อืม โอ้ย อ่านมาเราเยอะ ผมว่าผมต้องจับมาไว้มั่งนะ มั่งแล้วล่ะ นี่อยู่นี่หนึ่ง โอเค เรามีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ก้อนนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กระสุน อันไหนนะ อันนี้ ปึ๊บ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  มีระเบิดไหม ระเบิดต้องใช้เศษเหล็กครับ ขอเศษเหล็กหน่อย เศษเหล็กหน่อย ปึ๊บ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  ขอระเบิดติดตัวสักหน่อยแล้วกัน อืม ต้องการ เอ่อ ระเบิดฮะ นี่ ปาได้ใช่ไหม โหดินปืนใช้ปืนนะ ใช้ดินปืนกันอ่ะอันนี้เอาให้หมดเลย โอ้ได้ได้มาสองก้อน โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แต่ที่หลังไม่ต้อง เต็ม เต็มเปี่ยมฮะทุกคน เต็มเปี่ยมมาก ปืนพกเก็บไปเลย เอาจริง ปืนพกไม่จำเป็นแล้วฮะ โหกล่องกระสุน กองกระสุนกูแล้วกูจะเก็บไว้ไหนอีกอะ เอาเก็บไว้ในนี้ด้วยแล้วกันนะ เก็บไว้ในนี้ด้วยแล้วกัน อีกกี่นัดเนี่ย เอาสองสองห้าหกอันนี้พันเจ็ดร้อยนัดนะฮะ โห พร้อมป่ะ เก็บไว้ในนี้ พร้อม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  pickaxe เรา pickaxe ผมว่าผมเก็บไปดีกว่า pickaxe diamond ไหม วันนี้ครับเป็น diamond ได้อีกหนึ่งก้อนฮะ ใช้ pickaxe เหล็กเนี่ยโง่แหละ pickaxe เหล็กโง่ไปก่อน แล้วผมก็ไปทะลึ่งเล่นเวลหายไปหมดเลยดิ อืม อัพไปเลยไหมไม่ต้องรอเวลแล้วผมขี้เกียจรอว่ะ โอ้ทองเยอะมากฮะ ทองเยอะมาก ทุกคนคงสงสัยเอ๊ะเดินไปเดินมาอยู่นะ <laughs> เออขอโทษนะฮะ โอเค เปิดประตูไหนนักหนาวะ ไม่ต้องรอเวลยี่สิบแปดหรอกเนาะ ผมขี้เกียจรอว่ะ สักอันนึง ได้ประสิทธิภาพสองมาอย่างเดียวฮะ ประสิทธิภาพสาม อืมใช้ไปก่อนใช้ไปก่อนถือว่าใช้แก้ขัดนะ เออ สองสามโอเคใช้สองก่อน สามค่อยว่ากัน เมื่อกี้พี่โรบายเปล่าวะ เห็นแวบๆนึง อยู่ด้านหลังเรา อืมพี่จะไปตีมังกรผมไหมจะช่วยผมตีไหม ถ้าช่วยก็ขอบคุณครับนะ อาหารพร้อมฮะ สองกอง มา แล้วก็ต้องการทอสอีกมหาศาล ทอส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  เรียบร้อยครับเก็บไหนเก็บนี่ไป อ๋อ พร้อมแล้วทุกคน เราจะเดินหน้าไปด้วยกันนะเราจะไม่มีการตัดเพราะว่าผมขี้เกียจนั่นเอง พร้อมโยนลูกแรกก่อนเลยเพื่อนำร่อง ไปทางนู้นนะฮะ นำร่องไปเลย ยูฮู การเดินทางครั้งนี้เป็นการเดินทางเพื่อหา Ender Dragon นะ ไป let's go คือของตอนนี้มันก็พร้อมจบแหละ แต่ว่าเอาชัวร์ๆแบบไม่ตายเลยอ่ะ คือผมก็อยากมีของเยอะกว่านี้นะ ยังชุดเกราะเพชรมาป้องกันสักหน่อย เออ เอาชุดเกราะเพชรมาป้องกันสักหน่อยฮะ อืม เราใช้ชุดเกราะเหล็ก enchant ก็สู้ได้แหละ เออ แต่ว่ามันก็ต้องสมทบด้วยแอปเปิลทองนะ ไปตรงนู้นเหรอ เอาหายไปเลย หายไปเลยครับ หนึ่งอัน โห ต้องไปนู่นเหรอ ไม่ต้องขับเรือหรอกมั้ง ตรงนั้นน่าจะไม่ใช่เกาะหรอก ว่ายไปเลย แต่บอกว่าเท่เลยวะ ว่ายไปฮะ ไม่น่าใช่เกาะ ไม่ใช่จริงด้วย ไป น่าจะพออยู่หรอก ยี่สิบกว่าอันเลยนะ อืม หินลอยได้ คลาสสิกจริงๆ เดินไปเรื่อยๆก่อนนะ มา ชุบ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 ปุ๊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 บ ปลากลัวปลากลัว นี่ นี่ไง จังหวะนี้ผมแบบ กูทุบไม่ได้สักที ไอ้เหี้ย กูเล่นอะไรของกูเนี่ย เออ ไปอีกดอก ไปฝั่งนู้น หล่นมา ขอบคุณครับ ไปกันเลย ไปกันเลย ปุ๊บ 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 การเดินทางเหมือน ก็ถือว่าเปิดแมปไปในตัวแล้วกันนะ เปิดแมปไปในตัวเลย ตรงนู้นจะ เพื่อเขตป่าปะวะ ลองอ้อมไปดิ ไม่น่าใช่ทะเลอะแถวนี้ อืม ว่ายไปเลย ปุ๊บบุ๋ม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  นั่นน่ะอะไร อ๋อ ป่าป่าป่าเดี๋ยวว่า เอ็น บี ซี พวกแก่ดำ สวัสดีครับ เจอแมลงว่ะ เจอแมลงว่ะน้อง แมลงติดไฟ ไฟมันลุก ไฟมันร้อน ไฟไฟจะร้อนเพียงใด อืม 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 เฉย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 อ๋อ นี่มันไม่มีอะไรหรอ โอเค นอนกันดีกว่า นอนเลย นอนกลางป่าได้แหละ มันยังไม่มี monster เกิดฮะ ก็เลยไม่กังวล เท่าไหร่ ไป ไปกันต่อ เอาละเจออีกแล้ว แม้ว่าแม่งต้องมีอะไรเกิดไอ้เหี้ย ไปฝั่งนู้นนะ ไป let's go ทุกคน <coughs> เก็บเตียงก่อน ไปครับ ไปครับ เออ ผมเพิ่งสังเกตว่าซีรีส์นี้อ่ะ ผมไม่ได้ใช้โล่เลยเว้ย เออ ปกติผมจะต้องคราฟมั่งนะ โล่อะ แต่ว่าไม่ได้ใช้เลย หรือว่าเป็นเพราะผมมีปืนวะ ผมเลยไม่ใช้โล่ น่าจะใช่นะ ผมมีปืนแน่เลยเลยไม่ใช้โล่ เพราะเรายิงจากระยะไกลได้แก แล้วส่วนใหญ่ผมเห็นซอมบี้ผมก็ยิงจากระยะไกลแล้วไม่เอาตัวไปเสี่ยง แต่ตอนนี้ผมชิปเดินได้แล้ว ชิปเดินได้แล้ว เย้ ดีใจกับผมหน่อย เย้ เป็นเรื่องดีครับ เป็นเรื่องดี ผมว่ามันไม่เกี่ยวกับคีย์บอร์ดผมเว้ย เออ อันนี้โล่งใจไปเปลาะหนึ่ง เพราะว่า ไปลอง ไปลอง test หลังจากอัดเสร็จเลยนะครับผม ไม่งั้นนั้น อันนั้นเลยอะ ใช้ได้อะ เป็น เป็นที่ตัวเกม ต้องขับเรือ คุณต้องขับเรือ แล้วกูใส่หมวกคาวบอยยาวเลยเนี่ย ปึ๊บ เรือ จ่ายมาหนึ่งอัน ไป ไอ้น้อง ไปฝั่งนู้นเลย โห มันเป็นเขตทะเลนะ เขตทะเลอะ ถ้ามีสาหร่ายแปลว่าเป็นเขตทะเลแล้วครับ ต้องมาแถวนี้จริงเหรอ มันจะมีสิ่งที่ต้องขุดไปด้านล่างนะ ขอเหอะ นั่นน่าเป็นเกาะที เป็นเกาะที วนอีกรอบก็ได้ ปึ๊บ โอ้ด้านหลัง เยี่ยมเมื่อกี้ แม่งบั๊ก อยู่แถวด้านหลังครับ บั๊ก ปึ๊บ นู่นนู่นนู่นไปทางนู้น แตก แตกนี่แปลว่าเริ่มใกล้แปลว่าลืม แถวนี้แหละ แถวนี้แหละแถวนี้แหละ เวลาสังหรณ์ว่าลางสังหรณ์ว่า มามามาลงมา อุ้ยหล่นจริง ขึ้นมา เอาหล่นไปไหนแล้ว ลงมาด้านล่างเลยเหรอ อืมตรงนู้นเป็น ไปได้ แต่แตกไปเลยครับ ไม่แตกนะเมื่อกี้ได้ยินเสียงจมน้ำอยู่ แต่นู้นอะไร แถวนี้แหละ ลางสังหรณ์มันมาลางสังหรณ์มันมาแต่ว่า สำรวจนู้นก่อนเออเห็นอะไรตรงนู้นน่ะ เดี๋ยวสำรวจก่อน คืออะไรวะซากเรือเหรอ ซากเรือโบราณ มีของด้วยฮะเพราะซากเรือมาอยู่ตรงนี้ได้แล้วเหรอ อู้เอ็มรอกันเหล็กขอบคุณครับ Thank you เอาเรือกูอยู่ไหน อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นไอ้เหี้ยมองไม่เห็นเรือตัวเอง โอเค มาหาต่อ ประมาณแถวนี้ ฮึบ ไปตรงนู้น นี่แม่งหล่นลงไปเลยไง เดินหน้าไปสักแป๊บ ปึ๊บ อยู่ไหนวะ หรือหล่นไปแล้วอ่ะผมยอมเสียกัน น่าจะหล่นไปแล้วครับเฮ้ยจริงด้วย เตรียมตัวเลยเตรียมตัวเลย เป็นดินด้วยฮะ ดินหิน โอ้ยเดี๋ยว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 ก่อนเลย แล้วแม่งต้องมาซวยเจอกลางทะเลตลอดเลยนะ เดี๋ยว อยู่ด้านล่างนี่แหละฮะ เตรียมตัวได้ ชึบ มืดหน่อยนะ ทุกคน วางทำไมวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะทำอะไร เอ่อผมจะสร้าง วาง crafting table ด้านล่างก่อน ประตู เออ ฮึบ ตั้งยังเนี่ย นี่กูตั้งประตูยังวะ อีงง เดี๋ยว เอาไหมฮึบ ฮึบวางประตู วางประตูเสร็จปุ๊บขออนุญาต เข้าเออ เข้าไปก่อน ฮึบ ปิดตายไปเลยก็ได้นะที่จริงอ่ะไม่ยังไงเดี๋ยวเราสามารถวาร์ปมาได้ฮะ อืม แล้วขุดตรงนี้ออก เรียบร้อย เฮ้ย อู้เหี้ย อืม ปักท็อตอะไรให้เรียบร้อยแล้วขุดดิ่งฮะ อ่า let's go ต้องเจอแล้วล่ะ มันชี้มาด้านล่างอ่ะ อุ้ยเหล็ก ต้องขอไว้แล้วก่อนเลยกิฟมี เดี๋ยวค่อยแบบ อุ้ย ไอ้เหี้ย โอ้ยตรงนี้ไม่ได้อุดอีก อืม มา จะเจอเปล่าวะ หินแข็งแล้วว่ะ อุ้ยเสียงอะไร มันอยู่ใต้หินแข็งไปดีกว่าวะเป็นไปได้ปะ หรือผมจะขออนุญาตใช้สุดโกงดีทุกคนเอาไง เออ เอาคุณไปก่อนแล้วกัน นี่วายเท่าไหร่วะ วายลบสามสามอะ โอ้ผมเลย อะไรวะ งง ทุกคนขออนุญาตนะครับผม ปุ๊บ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 เป็นผีเลย โอ้ยเลยเลยมา เลยมา อุ้ยโอ้ แต่ว่าก็ ก็เจอเลยอ่ะ ก็เจอเลยอ่ะ เอาจริง คนเหลืออะไรโชคดีอย่างวะ เออ แต่ถ้าเป็นคนโชคดีที่โชคร้ายอีกทีนะผม อืมเพราะอะไรรู้ไหม แม่งขุดเลยไอ้บ้า แถวๆนี้ ขุดไปก่อนขุดไปก่อน ไหนวะ เร็ว อยู่ไหน อุ้ยส่องอีกทีเลยกูไม่สนเลย ส่องเลยโอ้ยด้านบนด้านบนอีกไอ้บ้า แถวนี้โอเคด้านบนอีก เออใช้สูตรโกงครับ ใช้สูตรโกงแล้วกูไม่ไหวแล้วขี้เกียจหา อยากจบไหมอยากจบอยากจบซีรีส์ดีไงมาแล้วอุ๊ เกม อยู่ๆก็วาร์ป ตีไอ้น้อง เฮ้ยตัวฮีโร่บาย อย่านะ save ก่อน อู้ แซด อะไรเนี่ย อยู่ไหนวะ ห้องผมอยู่ไหนเนี่ย แล้วเมื่อกี้ผม save อะไรไปตรงไหนตรงนี้ โอ้ วับรัวๆเลย หุ้ยค้างอะไรวะเนี่ย เฮ้ยทุกคน เกม ฮัลโหลเกม แล้วผมไปไม่ได้ด้วย มันวับรัวเลยเว้ย เฮ้ยขุดก่อนขุดก่อนขุดก่อน โอ้โหแต่โชคร้ายมาก ไอ้เหี้ยทุกอันเลยแต่โชคดีกูมีเยอะ ไอ้เหี้ยแม่ง โอเค ขอเปลี่ยนชื่อไปตรงนี้แล้วกันนะเออ edit ไป เขียนว่ามังกรแล้วกัน มังกร save ไปฮะแล้วก็ถ้าเราจะ warp ไปมังกรเราก็อยู่ไหน นี่ warp เราก็จะโผล่ตรงนี้เราก็จะขึ้นมาโอเค ถือว่าประสบความสำเร็จนะวันนี้ขออนุญาตเดินดูก่อนเลย ว่ามีอะไรไหม เดินสำรวจก่อนเลย ไป กูจะกรีดอีกกรีดไม่ออก จบได้จริงผมเคยเล่นซีรีส์แล้วจบด้วยปืนอยู่ อืม ของเต็ม ผมเคยจบซีรีส์จบด้วยปืนอยู่แต่ตอนนั้นมันมีเจ็คแพดไอพ่นไง ลงไปอีกได้เหรอ อู้ทางตัน <laughs> ลงมาทำไมนะลงมาทางตันเนี่ยไอ้บ้า ใช้เทคนิคโกงนะครับผม มาครับมันมีให้เราโกงอืม เราโกงแบบช่วยๆเล็กๆน้อยๆลงมดก็ถือว่าโกงเยอะแล้วเออจริงไหม ไหนๆก็โกงแล้วก็โกงไปเลย ไม่ต้องกลัวฮะ มาครับมันทำไมเราโกงแล้ว สำหรับคนที่แบบ กูร้อนตัวอะไรวะ เออเขาบางบางคนก็บอกผมนะไม่ได้ว่าเลย ไม่ก็ไม่ได้ว่าเลยโกงไปสิ เอออย่างเงี้ย โอเคครับ อืมเดินสำรวจเดินสำรวจ มันตันทุกอันเลยวะ ออกไม่ได้ ต้องลง ต้องลงเหรอ นี่ไงกล่องโอ้โหขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอบคุณเลย ชุดผมจะพังพอดีอ่ะอ่ะแลกกัน แลกเลย ขอบคุณมาก ที่หลังไม่ต้อง ที่หลังไม่ต้อง อืม ขอบคุณมากแต่ที่หลังไม่ต้องนะ วนนี่วน งงหมดแล้วเนี่ย ขุดแม่ง ขุดแม่งเลย อืม เสียเวลาเปิดปุ่มชิบหาย อุ้ยเหี้ยตกใจไอ้น้อง มีอันนี้ด้วยฮะ อ่าห้องสมุดห้องสมุดมันมีพวก enchant ปะ enchant ต่างๆอ่ะ ต้องหาบันไดขึ้น อุ้ยเสียงขึ้นบันไดนั่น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 กล่องอยู่นู้น เสียงตัวอะไรวะ ปึ๊บลงแม่งเลย นี่ไง enchant แหลมทะลุ แหลมทะลุแล้วก็ชาร์จเร็วโทนาเมต กับพิมพ์หล่อ เก็บมาแผนที่เปล่าเก็บมา โอเคครับ ถือว่าดี มีกล่องเดียวใช่ไหมกล่องเดียวกล่องเดียว มีอีกห้องหนึ่ง อุ๊ยอุ๊ย จะปิดอัน มีห้องมีห้อง อ้อมเลย อ่า อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี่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 ตาดี นี่พลังยิง เก็บไว้กระเป๋าดีกว่า โหตรงนี้โคตรรกอะ แต่งลาย โอเค ปึ๊บ เดินสำรวจได้ครับ ไม่ต้องกลัวหลง เพราะว่าเรามาร์กจุดไว้แล้ว ปึ๊บ เจอเหล็กด้วย ขออนุญาตขุด ตันแน่ ไม่ตันว่ะ อย่างนี้ตัน มีของไหม ไม่มีเลยอะ มันน่าจะมีของเพิ่มมาหน่อยนะ เออ ผมว่าน่าจะมีของเพิ่มมาหน่อย อุ้ย โผล่มาอย่างนี้ ผมก็ตกใจสิพี่ โอ้ยเหี้ยตกใจ อันนี้ตกใจจริงอยู่ๆก็พุ่งมาไอ้สัตว์ กูตกใจจริง โอ้ โอเค เปิดก่อนเลย เรียบร้อยครับ เปิดแล้วฮะ ถ่ายรูปเลย แชะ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  โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเรากันด้วยนะ ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้เลยละกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม